ตำรวจสอบพบประเด็นชู้สาว โชเฟอร์พาเมียลูกหนีกลับบ้านเกิด ต่อมาหวนกลับมาอยู่กันอย่างเปิดเผย ได้รถหนึ่งคันมาเป็นสมบัติ โดยรับภาระหนี้สินร่วมของผัวเก่า ฝ่ายหญิงเพิ่งคลอดลูกได้2 เดือน ก่อนมาพบจุดจบดังกล่าว ฆ่าโหดโชเฟอร์รถร่วมบขส.พร้อมเมีย ฆาตกรใจเย็นนั่งมาด้วยตลอดทาง สบโอกาสเมื่อรถจอดส่งคนลง มือปืนลงมือปฏิบัติการ สับไก่สังหารผัวก่อน แล้วจ่อหัวเมียขณะหนีลงบันไดรถ ท่ามกลางความโกลาหลของผู้โดยสารเกือบครึ่งร้อย โดดรถหนีกันอุตลุด หลวงพ่อโสธร ถ้ากล่าวถึงพระพุทธปฏิมากรองค์นี้ เราเชื่อกันว่า คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ ส่วนมากจะรู้จักนามของหลวงพ่อท่านเป็นอย่างดี ด้วยเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเมืองแปดริ้ว หรือฉะเชิงเทรานั่นเอง ในทุกๆปีจะมีงานปิดทองสมโภชกันเป็นเวลาหลายวัน ผู้คนต่างมุ่งหน้าไปกราบคารวะ ขอศีลขอพรกันอย่างเนืองแน่น นอกจากจะมีพระพุทธรูปที่โด่งดังแล้ว ฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ว ยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของไทยเราอีกด้วยก็ว่าได้ เพราะสองข้างทางเป็นผืนนาที่กว้างใหญ่ไพศาล และบางคล้าก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรา เรียกได้ว่าฉะเชิงเทราเป็นเมืองเกษตรกร และกสิกรก็ว่าได้ แต่ก็นั่นแหละครับ การอยู่ในสังคมเดียวกัน หากเกิดการแข่งแย่งผลประโยชน์ของกันและกัน หรือเกิดการประพฤติผิดศีลธรรม ก็อาจเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ฆ่ากันได้เกิดขึ้น ดังเช่นเหตุการณ์ยิงกันที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.บางคล้า ดังที่จะเล่าดังต่อไปนี้ บ่ายวันที่ 30 กรกฎาคม 2529 ขณะที่ผู้คนกำลังพลุกพล่าน ที่บริเวณท่ารถประจำทาง ในตลาดเมืองแปดริ้ว เนื่องจากเป็นช่วงที่ผู้คนต่างก็ทยอยกันมาเพื่อจะขึ้นรถประจำทาง บ้างก็รีบกลับบ้าน บ้างก็รีบเดินทางไปทำธุระต่างๆนานา เด็กนักเรียนนักศึกษา ก็เริ่มทยอยออกจากโรงเรียน มารอที่ท่ารถคลาคล่ำไปหมด แล้วแต่ว่าใครจะไปรถสายไหน เสียงตะเบงเสียงแซ่จากการเรียกผู้โดยสารของบรรดากระเป๋ารถเมล์สายต่างๆ เพื่อดึงดูดผู้โดยสารขึ้นรถของตนอื้ออึงกันไปหมด และในเวลาเดียวกันนั้น ที่รถร่วมบขส.สายฉะเชิงเทราอรัญญประเทศ ซึ่งมีนายประเสริฐ อายุ 27 ปี มีบ้านพักอยู่ในตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราทำหน้าที่อยู่หลังพวงมาลัย โดยมีภรรยาของนายประเสริฐ คือนางคำหนึ่ง อายุ 31 ปี ทำหน้าที่เก็บค่าโดยสาร ในช่วงเวลาที่รถใกล้ออกนั้น นางคำหนึ่งได้ร้องเรียกประชาสัมพันธ์ ชักจูงให้ลูกค้าขึ้นรถของตนเอง เสียงเจ้ยเจ้าของนางคำหนึ่ง ร้องตะบอยอยู่ไม่ขาดระยะ จนถึงเวลาที่นายประเสริฐ ขยับรถเคลื่อนตัวออกจากท่ารถเมืองแปดริ้ว มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยประมาณ 40 คน มุ่งหน้าสู่อรัญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อรถวิ่งออกมาจากตัวเมืองเล็กน้อยนางคำหนึ่งก็คว้ากระบอกตั๋วเก็บค่าโดยสารจนเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็กลับมานั่งที่เบาะบนฝาเครื่อง คุยกับโชเฟอร์ผู้เป็นสามีตลอดทาง โดยที่คนทั้งสองไม่ได้หวาดระแวงเลยว่า เขาทั้งสองนั้นจะไม่มีโอกาสถึงจุดหมายนั่นคืออรัญประเทศเสียแล้ว เมื่อรถวิ่งออกมาประมาณหลักกิโลเมตรที่ 13-14 ท้องที่หมู่ 5 ตำบลเสม็ดเหนืออำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็มีชายผู้หนึ่งซึ่งไม่ปรากฏนามใส่เสื้อเชิ้ตพับแขนสีขาวนุ่งกางเกงสีดำหน้าตาคมสันเข้าที่ บอกกับนางคำหนึ่งว่า ช่วยจอดแยกหน้าวัดด้วยครับ แยกหน้าด้วยพี่ นางคำหนึ่งบอกต่อให้โชเฟอร์ทราบทันที นายประเสริฐเมื่อได้ยินดังนั้นก็ชะลอความเร็วของรถจอดตามคำสั่ง ในขณะนั้น ก็ได้มีรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดงแบบสปอร์ตคันหนึ่งซึ่งขับโดยชายวัยรุ่นสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาพับแขนก็วิ่งแซงรถโดยสารไปจอดอยู่ข้างหน้านายประเสริฐและนางคำหนึ่งก็ไม่ได้สนใจ เมื่อรถจอดสนิทผู้โดยสารอื่นที่ต้องการลงด้วยก็ก้าวลงไปก่อน ชายหนุ่มนิรนามที่นั่งเบาะหลังก็ได้มายืนรออยู่ที่หน้าบันไดเมื่อผู้โดยสารอื่นลงแล้วไอ้หนุ่มหน้าอ่อนคนนั้นมันก็แสดงตัวเป็นเพชฌฆาตทันที อาวุธร้ายนำมาเมื่อมถูกดึงออกมาจากชายเสื้อด้านหลัง ยกขึ้นส่องตรงไปที่ศีรษะของโชเฟอร์โดยที่ไม่มีใครสังเกต ในวินาทีนั้นเองโดยไม่รอช้านิ้วชี้ในกรงไก่ก็กระดิกเข้าหาตัวเป้าพิฆาต เปรี้ยง กระสุนปืนวิ่งเข้าสู่เป้าหมาย เปรี้ยง ซ้ำอีกเป็นคำรบสอง ในระยะเวลาเดียวกันนั่นเอง นางคำหนึ่งร้องขึ้นสุดเสียง พร้อมทั้งวิ่งลงบันได แต่อนิจจาอาวุธร้ายส่องตรงมายังร่างของนางคำหนึ่งเสียก่อน เปรี้ยง กระสุนพลาด มือปืนไม่รอช้า เปรี้ยง ซ้ำอีกคำรบสอง ร่างนางคำหนึ่งก็กลิ้งกระเทเร่หัวปักดิ่งลงสู่พื้นถนนทันที ส่วนมือปืนนั้นมันก้าวข้ามร่างนางคำหนึ่ง ขึ้นไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดงขับออกไปอย่างใจเย็น มุ่งหน้าไปทางอำเภอแปลงยาวหายไปพร้อมกับผู้โดยสารที่ตกตะลึง และต่างหนีกันโอลหม่านทั้งคันรถ ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่ผ่านมาบริเวณนั้นทราบเรื่องจึงวิทยุติดต่อมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางคล้า เจ้าของท้องที่เมื่อความได้ทราบถึงร้อยตำรวจโทธินกรช่างแก้วร้อยเวรจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมชายประยูรรัตน์ผู้กำกับฉะเชิงเทราพันตำรวจโทวัชรินทร์ทับทิมทองรองผู้กำกับพันตำรวจโทประยูรประสาทกิจสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางคล้า จึงได้มาถึงที่เกิดเหตุ และร่วมกันตรวจสอบชันสูตรพลิกศพทราบในเวลาต่อมาว่าผู้ตายคือนายประเสริฐถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด.38 เข้าบริเวณศีรษะด้านหลังหนึ่งนัดอีกนัดเข้าที่ต้นคอ กระสุนฝังใน ส่วนนางคำหนึ่ง ภรรยานายประเสริฐถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าที่ศีรษะบริเวณด้านหลังใบหู กระสุนฝังในเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบหัวกระสุนตกอยู่ที่พื้นรถ ข้างเก้าอี้คนขับอีก2หัว หลังจากตรวจสอบแล้วจึงนำศพทั้งสองส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อผ่าพิสูจน์ต่อไป จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า เดิมที่ นางคำหนึ่งนั้นได้แต่งงานอยู่กินกับนายประสิทธิ์เจ้าของกิจการรถร่วมหลายคันเป็นเวลาประมาณ5ปีมีบุตรด้วยกัน2คนส่วนนายประเสริฐผู้ตายนั้น ทำงานเป็นเด็กรถให้นายประสิทธิ์สามีนางคำเนือง กระทั่งต่อมาเมื่อราว2ปีมาแล้วนายประเสริฐลักลอบได้เสียกับนางคำเนืองและได้พากันหลบหนีไปอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรีหลังจากนั้น ก็ได้หวนกลับมาครองรักกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างที่ทั้งคู่ครองรักกันนั้นได้แบกหนี้ก้อนโตถึง 300,000 บาทเป็นค่าผ่อนรถคันที่เกิดเหตุโดยได้รับโอนมาจากนายประสิทธิ์ ปรากฏว่ากิจการของคนทั้งคู่เป็นไปด้วยดี เพราะทั้งสองผัวเมียคุมรถเองส่วนกิจการเดินรถของนายประสิทธิ์สามีเก่าของนางคำนึงนั้นคงมีรถวิ่งอยู่2คันกำลังทรุดลงตามลำดับ นอกจากนี้แล้วจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ยังทราบว่า นางคำนึงเพิ่งคลอดบุตรที่เกิดกับนายประสิทธิ์ได้เพียง2เดือน ก่อนที่จะถูกยิงตายพร้อมกับนายประเสริฐสามีใหม่บนรถโดยสารของตัวเองเกี่ยวกับชนวนการสังหารนายประเสริฐและนางคำนึงเจ้าของรถร่วมบขส.ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนหาเบื้องหลังหลายประเด็นประเด็นแรกเรื่องชู้สาวที่นายประเสริฐกับนางคำนึงก่อขึ้นเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเนื่องจากนางคำนึง เคยเป็นเมียของนายประสิทธิ์มาก่อนประเด็นต่อมา เรื่องการขัดผลประโยชน์การวิ่งรับคนโดยสาร ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่า กิจการเดินรถของนายประเสริฐได้ดำเนินไปด้วยดีเพราะนางคำนึงต้อนคนโดยสารขึ้นรถเก๋ง อาจเป็นไปได้ว่าการกระทำของนางคำนึง ทำให้รถคันอื่นเสียผลประโยชน์จึงอาจมีการจ้างวานสังหารทั้งสองผัวเมียก็เป็นได้ ครับนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.เมืองบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อปี 2529 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ